ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินคุณภาพการศึกษาภายใน ประจำปีการศึกษา 2563 สถาบันพระบรมราชชนก กระทรวงสาธารณสุข สถาบันพระบรมราชชนก เป็นสถาบันอุดมศึกษาที่เฉพาะทางทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ ที่จัดการศึกษาระดับอุดมศึกษา อยู่ในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข เพื่อผลิตและพัฒนาบุคลากรตามความต้องการของกระทรวงสาธารณสุข ให้การศึกษา ส่งเสริมวิชาการและวิชาชีพ สอน วิจัย และให้บริการวิชาการแก่สังคม คณะสาธารณสุขศาสตร์ และสหเวชศาสตร์ สถาบันพระบรมราชชนก ผลิตบุคลากรด้านสุขภาพ ปฏิบัติหน้าที่ส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรค เน้นในการยกระดับสภาวะสุขภาพของประชาชน แบบบูรณาการจากหลากหลายของสหวิชาชีพ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2498 วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร จังหวัดพิษณุโลก คณะสาธารณสุขศาสตร์ และสหเวชศาสตร์ สถาบันพระบรมราชชนก กระทรวงสาธารณสุข ตั้งอยู่ที่อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก ในพื้นที่ 82 ไร่ พื้นที่สำหรับการเรียนรู้ เพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับการเรียนการสอนและกิจกรรมต่างๆ มากมาย ที่จะเติมเต็มความสุขให้กับการดำเนินชีวิต เป็นวิทยาลัยลำดับที่ 4 จากทั้งหมด 7 วิทยาลัยทั่วประเทศ ในปีพุทธศักราช 2537 ได้รับพระราชทานนามจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เป็นวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร จังหวัดพิษณุโลก โดยวิทยาลัยได้กำหนดเอกลักษณ์ในการผลิตและพัฒนาบุคลากรไว้ว่า สร้างคนจากชุมชน เพื่อตอบสนองระบบสุขภาพชุมชน และให้อัตลักษณ์ของบัณฑิตไว้ว่า บริการสุขภาพด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ ปัจจุบัน วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร จังหวัดพิษณุโลก ได้มีการจัดการศึกษาทั้งสิ้น 4 หลักสูตร แบ่งเป็นหลักสูตรปริญญาตรี 3 หลักสูตร และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง 1 หลักสูตร หลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาสาธารณสุขชุมชน มุ่งเน้นผลิตบัณฑิตให้มีความรู้ความสามารถ มีทักษะวิชาชีพ มีความชำนาญด้านสาธารณสุข ในการพัฒนา เสริมสร้างปัญญา ความเป็นเลิศทางวิชาการ จริยธรรม จรรยาบรรณ และทัศนคติที่ดีต่อวิชาชีพ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีและเหมาะสม กับประชาชนทั่วไป สร้างนวัตกรรมด้านสุขภาพร่วมกันระหว่างเครือข่าย หลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาทันตสาธารณสุข ผลิตบัณฑิตด้านทันตสาธารณสุขให้มีความรู้ ความสามารถในการจัดการสุขภาพช่องปาก และสุขภาพชุมชน มีทักษะในการส่งเสริมสุขภาพแบบองค์รวม และให้บริการด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ มีคุณธรรม จริยธรรม มีจิตสาธารณะ รักษาสิทธิของผู้ใช้บริการ และเป็นแบบอย่างที่ดีด้านสุขภาพ จัดการสุขภาพช่องปาก และสุขภาพชุมชน วางแผนแก้ไขปัญหา และพัฒนางานสาธารณสุขเชิงรุก บนพื้นฐานการคิดอย่างเป็นระบบ เพื่อตอบสนองความต้องการกำลังคนด้านสาธารณสุข และรองรับการพัฒนาระบบบริการสุขภาพของประเทศ หลักสูตรการแพทย์แผนไทยบัณฑิต สาขาวิชาการแพทย์แผนไทย หลักสูตรที่ผลิตบัณฑิตให้มีคุณธรรม ความรู้ และวิชาชีพด้านการแพทย์แผนไทย บนพื้นฐานภูมิปัญญา และทรัพยากรท้องถิ่น เพื่อให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดี ในการนำภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยมาใช้ และถ่ายทอดอย่างเป็นระบบ โดยผลิตบัณฑิตทางด้านการแพทย์แผนไทย ให้มีองค์ความรู้ มีความสามารถในการบำบัด ดูแลและรักษา โดยให้บริการแบบองค์รวม มีคุณธรรม จริยธรรม เจตคติที่ดีต่อการแพทย์แผนไทย การศึกษาค้นคว้าวิจัย และนำความรู้ด้านการแพทย์แผนไทยที่ได้รับมา ใช้ในการบริการประชาชน ให้มีสุขภาพที่ดี สามารถนำความรู้ไปสร้างสุขภาพ สร้างงาน สร้างเศรษฐกิจ ก่อให้เกิดความภาคภูมิใจในเอกลักษณ์ของความเป็นไทย หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาวิชาเทคนิคเภสัชกรรม หลักสูตรที่ผลิตบัณฑิตให้มีความรู้ และทักษะในการปฏิบัติงานด้านเทคนิคเภสัชกรรม โดยประยุกต์ใช้ความรู้ทางด้านเทคนิคเภสัชกรรม เทคโนโลยีและศาสตร์อื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง สามารถในการใช้เหตุผล คิด วิเคราะห์ แก้ปัญหา และจัดการทรัพยากรในการดำเนินงานได้อย่างมีคุณภาพ เพื่อให้บริการสาธารณสุขทุกระดับ ด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ เพื่อสามารถทำงานร่วมกับสหวิชาชีพ ตามบทบาทหน้าที่ของเจ้าพนักงานเภสัชกรรม นอกจากการผลิตกำลังคนด้านสุขภาพที่มีคุณภาพ ตอบสนองระบบบริการสุขภาพของกระทรวงสาธารณสุข วิทยาลัยยังมีการสร้างองค์ความรู้ นวัตกรรมทางด้านสุขภาพ เพื่อพัฒนาสุขภาวะของชุมชน เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตบุคลากรแบบสหวิชาชีพ เพื่อตอบสนองความต้องการของระบบบริการสุขภาพ นอกจากนี้ วิทยาลัยยังจัดให้มีทรัพยากรที่เพียงพอต่อการศึกษาของนักศึกษาและบุคลากร แหล่งเรียนรู้ต่างๆมากมาย อาทิ ห้องสมุด ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ ห้องปฏิบัติการทางการแพทย์แผนไทย สถานที่ออกกำลังกาย พื้นที่ธรรมชาติ อันร่มรื่น แหล่งเรียนรู้ด้านสมุนไพร สวนสมุนไพร 12 กลุ่มโรคเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในเนื้อที่กว่า 7 ไร่ ประกอบด้วยสมุนไพร 320 กว่าชนิด เพื่อให้นักศึกษาและผู้ที่สนใจเกี่ยวกับสมุนไพรได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ โรงตากสมุนไพรจากพลังงานแสงอาทิตย์ขนาดกลาง โรงผลิตยาสมุนไพร และยาแผนไทย เป็นแหล่งผลิตยาให้กับวิทยาลัย และให้นักศึกษาได้เรียนรู้และฝึกปฏิบัติจริง วิทยาลัยได้มีบริการสาธารณสุขแก่ชุมชน คลินิกบริการชุมชน เพื่อเป็นการคืนบริการแก่ชุมชน ใช้เป็นแหล่งฝึกประสบการณ์ให้แก่นักศึกษา อาทิ คลินิกทันตกรรม ให้บริการแก่ผู้ป่วยในทุกเพศและทุกวัย ให้บริการดูแลและป้องกันการรักษาและฟื้นฟูสุขภาพในช่องปากสำหรับผู้มาใช้บริการ มีบริการทางด้านการแพทย์แผนไทย โดยการตรวจรักษากับแพทย์แผนไทยที่มีใบประกอบโรคศิลป์ โดยกรรมวิธีต่างๆ ดังนี้ จ่ายยาสมุนไพร นวดไทย รักษาตามอาการ ประคบสมุนไพร อบสมุนไพร และสปา หรือสถานปฏิบัติการเภสัชกรรมชุมชน ให้บริการจ่ายยา โดยผู้ประกอบการที่มีใบประกอบวิชาชีพแพทย์แผนไทย และจำหน่ายยาแผนโบราณ ยาสมุนไพรไทย เวชสำอาง สมุนไพรของฝากทุกประเภท เพื่อบริการสุขภาพที่ดีแก่ชุมชน ร้านยาแผนปัจจุบัน ให้บริการจ่ายยาโดยผู้ประกอบการที่มีใบประกอบวิชาชีพทางเภสัชกรรม ให้บริการให้คำปรึกษาเรื่องการใช้ยาแก่ผู้รับบริการ รวมถึงจำหน่ายยาแผนปัจจุบันและผลิตภัณฑ์ด้านสุขภาพ ด้านการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ทางวิทยาลัยยังได้ร่วมกับสโมสรนักศึกษา จัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาคุณภาพนักศึกษา เช่น กิจกรรมรับน้องใหม่ กิจกรรมรับน้องขึ้นเขา เพื่อส่งเสริมความสามัคคี ความอดทน ให้แก่นักศึกษาทุกหลักสูตร ทุกชั้นปี กิจกรรมทำบุญตักบาตร อบรมจริยธรรมให้กับนักศึกษา เพื่อเป็นการส่งเสริมพุทธศาสนา กิจกรรมแข่งขันกีฬาให้กับนักศึกษา เพื่อให้มีสุขภาพที่ดี ด้านกายและจิตใจ มีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย และห่างไกลยาเสพติด วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร จังหวัดพิษณุโลก สถาบันที่ผลิตบัณฑิต และพัฒนาบุคลากร โดยสร้างคนจากชุมชน เพื่อตอบสนองระบบสุขภาพชุมชน ด้วยการบริการสุขภาพ ด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ การประกันคุณภาพการศึกษาภายใน ปีการศึกษา 2563 วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร จังหวัดพิษณุโลก จำนวนนักศึกษา รวมทุกหลักสูตร ปีการศึกษา 2563 รวมทั้งสิ้น 604 คน จำนวนผู้สำเร็จการศึกษา ปีการศึกษา 2563 ดังนี้ หลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาสาธารณสุขชุมชน จำนวน 42 คน หลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาทันตสาธารณสุข จำนวน 32 คน หลักสูตรการแพทย์แผนไทยบัณฑิต สาขาวิชาการแพทย์แผนไทย จำนวน 36 คน หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาวิชาเทคนิคเภสัชกรรม จำนวน 44 คน รวมจำนวนทั้งสิ้น 154 คน คุณวุฒิของอาจารย์ประจำปีการศึกษา 2563 ดังนี้ ปริญญาตรีจำนวน 10 คน คิดเป็นร้อยละ 15.38 ปริญญาโทจำนวน 41 คน คิดเป็นร้อยละ 63.08 ปริญญาเอกจำนวน 14 คน คิดเป็นร้อยละ 21.54 รวมจำนวนทั้งสิ้น 65 คน อาจารย์ประจำที่ดำรงตำแหน่งทางวิชาการ ปีการศึกษา 2561 ถึง 2563 ดังนี้ ปีการศึกษา 2561 ระดับชำนาญการพิเศษ จำนวน 33 คน คิดเป็นร้อยละ 45.83 ปีการศึกษา 2562 ระดับชำนาญการพิเศษ จำนวน 32 คน คิดเป็นร้อยละ 44.44 ปีการศึกษา 2563 ระดับชำนาญการพิเศษ จำนวน 30 คน คิดเป็นร้อยละ 46.15 คุณวุฒิอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตร เกณฑ์สกอ ปริญญาโท จำนวน 8 คน คิดเป็นร้อยละ 53.33 ปริญญาเอก จำนวน 7 คน คิดเป็นร้อยละ 3.67 อาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรที่ดำรงตำแหน่งทางวิชาการ จำนวนอาจารย์ประจำหลักสูตรที่ดำรงตำแหน่งระดับชำนาญการ เทียบเคียงได้กับอาจารย์ จำนวน 3 คน จำนวนอาจารย์ประจำหลักสูตรที่มีตำแหน่งระดับชำนาญการพิเศษ เทียบเคียงได้กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ จำนวน 12 คน เงินสนับสนุนผลงานทางวิชาการของอาจารย์ประจำ จำนวนเงินสนับสนุนงานวิจัย หรืองานสร้างสรรค์จากภายในสถาบัน จำนวน 366,275 บาท จำนวนเงินสนับสนุนงานวิจัย หรืองานสร้างสรรค์จากภายนอกสถาบัน จำนวน 2,522,122 บาท รวมทั้งสิ้นจำนวน 2,888,397 บาท ผลการประเมินคุณภาพการศึกษาภายใน ระดับอุดมศึกษา ปีการศึกษา 2560 ถึง 2563 มีดังนี้ หลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาสาธารณสุขชุมชน ปีการศึกษา 2560 คะแนนเฉลี่ย 3.56 ปีการศึกษา 2561 คะแนนเฉลี่ย 3.95 ปีการศึกษา 2562 คะแนนเฉลี่ย 3.88 อยู่ในระดับดีทั้ง 3 ปีการศึกษา หลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาทันตสาธารณสุข ปีการศึกษา 2560 คะแนนเฉลี่ย 3.58 ปีการศึกษา 2561 คะแนนเฉลี่ย 3.79 ปีการศึกษา 2562 คะแนนเฉลี่ย 3.94 อยู่ในระดับดีและดีมากตามลำดับ และมีแนวโน้มที่ดีขึ้น หลักสูตรการแพทย์แผนไทยบัณฑิต สาขาวิชาการแพทย์แผนไทย ปีการศึกษา 2560 คะแนนเฉลี่ย 3.42 ปีการศึกษา 2561 คะแนนเฉลี่ย 3.73 ปีการศึกษา 2562 คะแนนเฉลี่ย 4.04 อยู่ในระดับดีทั้ง 3 ปีการศึกษา และมีแนวโน้มที่ดีขึ้น ผลการประเมินคุณภาพการศึกษาภายใน ระดับอาชีวศึกษา ปีการศึกษา 2560 ถึง 2562 มีผลการประเมินดังนี้ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาวิชาเทคนิคเภสัชกรรม ปีการศึกษา 2560 คะแนนเฉลี่ย 4.46 ปีการศึกษา 2561 คะแนนเฉลี่ย 4.26 ปีการศึกษา 2562 คะแนนเฉลี่ย 4.64 ผลการประเมินตนเองปีการศึกษา 2563 หลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาสาธารณสุขชุมชน คะแนนเฉลี่ย 4.28 อยู่ในระดับดีมาก หลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาทันตสาธารณสุข คะแนนเฉลี่ย 3.95 อยู่ในระดับดี หลักสูตรการแพทย์แผนไทยบัณฑิต สาขาวิชาการแพทย์แผนไทย คะแนนเฉลี่ย 4.10 อยู่ในระดับดีมาก หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาวิชาเทคนิคเภสัชกรรม คะแนนเฉลี่ย 4.88 อยู่ในระดับดีมาก จากการดำเนินงาน วิทยาลัยมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง เพื่อมุ่งสู่คุณภาพ มาตรฐาน และมีคุณธรรม เพื่อให้ผู้รับบริการเกิดความมั่นใจในการใช้บริการ วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร จังหวัดพิษณุโลก